อืมพี่น้องเลยทักทายสบายดีกันเนาะกระเทวะไม่ใช่ก็มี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 คนขึ้นเหอนนึะเอขาเขาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเหอนนึกซาลี่อย่าเปิดเพลงเด้อซาลี่เด้อไอ้ท่าคลิปก็ อ,อ่ะพี่น้องเอ้ยนอกภาพเหตุกาศนี้กำลังจะกินข้าวกินน้ำกันอืมแล้วก็เามาเอิญเด้อนีอะหมาตัวแห้งโอ้ขอึ้นออแห้งเขายิ่มเขาลงไปเขาเอิญแห้งเป็นแทบข,ขาดคอดูนั่นดูนั่นมันลูกเขาคขึค้นมากเออเอิญแห้งมันเจ็บคอสัตว ขามาเขาว่าแน่ตองมาเงินเฮามาเขาตาบุรีเนอเปิดขามาเนอะาวอจอมักเจจอม not definitely. พหน่อาีรดจั่กไ่องเอ้ไม่ใจฟังจังซี่แหละเาก็ดได้ดูแลเขาจะดูแลได้ันนี้เดหนูทางเม่นทางนี้แหละแก่น้องบ้าง้างอันนี้ตัดมันเป็นเดี่ยวันุน่จังเลย เออพอดีกลับเลยเดี๋ยวยืเร่อพากันกินพี่เด้อพี่ลูกสีลงไปห้าาพอท้าจันเด้อแต่พ่อมาห้อมนู้น ผมแท้าผมว่าบอกกันหน่อยก็ผมเ่ามันเพรหอะไรามันปิ้นหน้าไปทางฝ้ามันเลยเบามันให้แล้นี่มันให้ได้หน้าหนเรื่อระสักวัดพรทธาตุตับุรีที่มันก็ว่าตั้เสี่ว่ากินข้าวในถูกปลาดเลย อันนี้มันกินได้นี่โอเคพ่อยเล็กกินนี่เด้อแนอันน้อง <laughs> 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 เฮ้ยขึ้นไปแล้วไม่ปัดจิมพุนเอ้ยข่าเหอนด้วยปาตัวนี้เอาไปหบไ,ไ,ไปทิ้ตัว ไปกำลังมือกำลังมือกลังมือแกงกินข้าบไปน่าชอกินเดะ

ล้างมือไปอลุกล้างแล้วโบ่บหินล้างไปล้างอีกไปล้างมือก่อนโอ้ล้างมือจะกินข้าวล้างมือกินข้าวกะเปื้อนมาขึ้นมามาซาลี่ไอ้เฟื่องกินข้าวกินข้าวโอ้ยมือเดือดเอาน้ะ Một mục nóng cho mọi xí phần người một người chòm người mọi người chòm เารเอาเขาเย็นเหมเอ้ะเขาเย็นแท็แกงว่ากันนึนึ่งอู้าวอะไรนึ่งแกงซัมมเวินเลยคนาเคัขนาลูกน้อยเลยปั่นเขา เขาแข้งมือแรงมาลูกกระอุนลูกกระนึ่งนี่น้องนอกเป็นแม่เขาเป็นลูกนะ <c oughs> ปนนนุ่นปั่นเ <c oughs> ขาให้อันเ <c oughs> <c oughs> ขานั่นทากันอันอุนเขาเราพยอยากกินมันกินไหนอยากกินกระอุนกะอุนอุปุ่นปุ่นน้องนกปั่นเขาให้แต่ละคนโอ้ยสัตว์นี่ลงมาเลี้ยงลูกหน่อยอีกเลี้ยงลูกตัวเองมาพอเลี้ยงลูกเยอะอีก,ล,กลูกตัวเองบ่ได้ <c oughs> เลี้ยงเลี้ยงลูกเขา <c oughs> มันแต่คนหิม้่ยมัน บันนี่ล่ากันอุ่นแน่พเพื่อจะไปอยากกินเขาเย็นอยากกินเขาเอาหมดหนึ่งนอนไปรักกินเขานองไปได้กินเอาไรล่ะเรื่องนองไปได้กินเรื่องแล้วเขากินตัวเองไปได้กินอ่ะอันนี่อันนั่งม,มั้ง,าง,ม,งมาแล้วมันเข้าน้องจอมเด้อมาต้องทานไปเร็วแต่ผู้ป้า ขาเดเเทแม่เท่าแล้วข้ามโนยข้ามอนยจะเอาขาวไปนึ่งกินอยู่เงินแน่ข้าวข้าวเนาะนี่เขาเน่ะนต่าเอาไปหุ้นเขาอยู่หุ่นมดแล้วจะมาเอามาเอาไปนึ่งดกินนี่เราย่งแม่ต่อไปจะเจริ ก,บบกินข้าวไปกันแต่กินข้าวตัวเป็นเาวแล้วมาเรื่องอาเจยียนเอแล้ว,ม,ม,ม,วมึงบนะุญจงรักเนธบัวรามึงไะเพิ่นเป็นบุญย่ากา็เฮาเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาเฮาต้องฟังลูกโบเมนที่เฮี้ยงคว่ำในอาต้องฟังเนี่ไม่เท่าหนึ่งเลยเท่าแล้วเทปได้แล้ว ตัวเป็นสา,าวหนึ่งนาข้าวหนึ่งภาก,ก็เกินโอ้เพิ่นฮักลูกเพิ่นจำมซอนลูกนะเป็นก้อนไอ้น,น,นั่นะเฮ้ยแม่ยม่ลูกแม่อยากไปซื้ออะไรแม่ไปซื้อซื้อมาอุ้มมา ทำไปเมื่อไหร่แม่ย่างไปนี่แล้วลองกินกินไรไรอู้ใส่ย่างเพิ่นบล็อกเพิ่นซ่อนเลยว่ามึงไปต้องเว้าวไต้องเว้าได้ลูกนั่นนะเด็กเห็นบอกกัน้าว่าบล็อกโซ่อนลูกที่กินบอกเขาเย็นนั่นน่ะอยากกิน ไช่มาว่าเขาเย็นดูกเนื้หมย่างแสดงลูกกระตองหูจากนึ้อหมูจากแตงกินบเมนแต่กิเลอะได้แต่เดียวคือมีนกนี่มีนกต่ยังมาขวนี่ตื่นเช้ามามีนกก็ลูกมาขว้ัวกินแล้วเห็นไหมเป็นละมือพวกลูกก็ขึ้นมากินอันนี่นกบุขัวเด้ผู้ได้ถือขวานพวกลูกกินลูกกระตองหัดให้กินเองเด้นะเชื่อว่าม่นกไปเบียดไป ฉันเป็นนี่เ o ้อันนี o แม่นี่มันลูกเยอะพูดมันยางไปซื้ p มาอุ้มไปซื้อซื้อรีไป กนป่ะเนี่กินข้อกินข้อแล้วเนี่ยคำน้อยแล้วก็ไอ้เฟืองพากันเราไปหัวก็เราดินมได้เลยเดี๋ยวนี้ดินัเรายายามลุกเบิ่งสัตว์เด็ดเดดดดเดอดเดอดเฮ้ยไปหัวมนี่ยเอเ ไปเค้ยกินไอ้คำน้อยไปเคี้ยกินเผาไปอุ้มซึ้กันไอ้คำน้อยไปทำมาเจียวเจ้าวเห็นไหมเจี่ยมเลยเงี้ยเงี้ยวมุดดิ้นดิ้นอะไรแล้วน่ะเหนียวมันขี้เออขี้แดงเหนียวเด้อจะได้เป็นเครื่องของเราแล้วกยมันเราเขาไงเขาเราเดสมานเก็บมา จะนี่ดินบกยึกเลยเราพยายามยึกลุกเลยลุกบ่ไหนไม่อายมาปั่นมีไม่มีเลยพยายามเข้าเลยพยอยากเข้าอยู่พยเห็นพยายามเลยฟันที่ลึกกวสิไปห้องมอนี่ก่อนเพราะว่าเนี่ยผู้เท่าเนาะนี่เนาะเท่าเท่าเท่าผูท่าก็เป็นจำพันแหละเดิมวายานนั่งดูที่นั่นเท่าจำพันแหละ เงนเท่าเท่าไรเท่าไร้มเท่าต้มน้้มแกงต้มแกงเขาเียให้เราไปนอนอัน้องมอนี้ก่อนคณะอันนี้เรากขึ้นเมืองตำำขั้ตอนนั้นเราเขาเราไปกินแต่คำเนยดีมได้ล้กระบอกเ็นธรรมะให้กินหลาพร้อมเราต้งไปเื่อจับอ่นาะอไอ้พ่ิเขากนไหมเดี๋ยนอ่ะ ไม่เชื่ิเยวจนไดเอี่น้จอมไปอมไปน่ะชุดเนี่ยไปเ่างตายจิตายเข้าเ่าไตเ่ามรอว่าเ่าเลยตายแล้วบอกพี่น้องเ้ยเนาะ ตายบ่มีคนตายบ่ม well ีคนโอ้เป็นห่วงเลยฮะพี่น้องบ่าวน้องก็จะโทรประสานทางอันอันนั้นกเ่องเข้ามเาตีมเ่เอาเขาอีกบ่ Thôi lắm Cảm ơn này là <laughs>

mẹ nóng là quái kín nắng nắng kín nắng kín nắm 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 เล่นยังยันก็ทำานบ่อปลาต่อเ้าไปยังกินนอนนะในนั้นะพี่น้องเนาะคลิปนี้บอกาะนองกอนยัดจบคลิปกับสำนักกอนพี่น้องเลยว่ากันในคลิปต่อไปเนาะกำลังโทรแจ้งเมืองแจ้งทุกคันพี่น้องเลยฮะสวัสดีพี่น้องเลย